โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องสุรไก่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรูบิกที่มีชื่อว่า gan monster go นะครับ ก็นะครับเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ นี่นะครับเขาจะแถมถุงมาให้นะครับ ไม่รู้กันเลยนะครับว่าข้างในกล่องจะเป็นยังไง แต่ว่า ถ้าเอารูบิกใส่ถุงเนี้ยมันใส่ยากนะครับ ผมแนะนำมันใส่ยากแต่ถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้นะครับสำหรับผมมันใส่ไม่ยาก นี่ครับผมจะใส่กล่องตรงนี้มา ไปเริ่มกันเลยครับ แกะกล่องออกมา ก็จะเจอไพ่ตัวนี้นะครับ เป็นไพ่คู่มือ อันนี้นะครับก็จะเป็นไพ่การสแกนรูบิกนะครับ แต่ผมไม่ให้ดูนะครับ ไม่งั้นมันจะอันนั้นเกินไป นี่นะครับ ให้ดูแค่นี้ก็พอ นี่นะครับ เป็นตัวของมันนะครับ ของผมมันเชื่อมต่อแอปไม่ได้นะครับ ผมสั่งแบบเชื่อมต่อแอปไม่ได้ ของผมสั่งแบบ standard มาข้างในมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ของเพื่อนผมแบบเชื่อมต่อแอปได้ แล้วก็แบบ Pro ด้วยนะครับทุกคน <coughs> โอเคกันต่อเลยครับ ตัวคู่มือนะครับ มันก็ดูที่เป็นแปลกๆนะครับ แต่ผมขี้เกียจ เปิดไพ่มันออกมานะครับ ก็ <coughs> ไปดูตัวรูบิกกันเลยนะครับ ตัวรูบิกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันลื่นมากๆเลยนะครับ ผมไม่อยากจะบอก มันลื่นโคตรๆเลยทุกคน มันลื่นแบบ โคตรลื่นนะครับทุกคน ลื่นจนเกินไปจนผมแบบตอนแรกๆที่ผม สั่งมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิที่พ่อผมสั่งมานะครับ ตอนนั้นผมโคตรดีใจเลย พ่อผมไม่พ่อผมไม่ได้บอกผมนะครับ ว่าสั่งตอนนั้น ตอนนั้นก็มาเซอร์ไพรส์ผมเลยผมโคตรดีใจนะครับ ทุกคนก็ เยี่ยมเลยทุกคน นี่ครับ ตัวกล่องของมันนะครับ ไม่มีอะไรข้างในอีกแล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับก็ ดีนะครับ ทุกคนอาจจะปิดไว้นะครับ ปิดไว้ไม่ให้เห็นนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเอาไป อันนั้นดู นี่ครับ ตัวข้างในนะครับ monster มันคือ monster จริงๆแล้วทุกคน มันแบบว่า ถ้าเป็นรุ่นฉียี่นะครับ จะหันหน้าไปหาสีส้ม แต่ถ้าเป็นรุ่นแกนแบบนี้จะหันหน้าไปหาสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ โอเคนะครับ มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมผมนะครับ บ๊ายบาย